จุดเด่นเขาคือบรรยากาศดีดีจริงๆ แล้วมีทั้งหมด 8 โซน ที่นี่ก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ให้อาหารปลาพายเรือคายัก ปิดตาก่อนเพราะว่ามันสดยังดิ้นอยู่เลย มีไข่ปูแล้วก็ปูก้อน เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดกำลังดีครบรสมากๆ สวัสดีทุกคนค่ะ Alice Lock Pao พาทุกคนมาร้านธารทะเลบางขุนเทียนนะคะ บอกเลยว่าร้านนี้ร้านดังแล้วก็อยู่ใกล้ของสดคือสดมาก เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า บรรยากาศร้านก็แบบว่า เป็นร้านอาหารทะเลสมัยใหม่เข้าไปดูกันเลย เดี๋ยวจะพาไปดูที่นั่งของเขานะคะ บอกเลยว่าทำไมคนถึงแน่น จุดเด่นเขาคือบรรยากาศดีดีจริงๆ แล้วมีทั้งหมด 8 โซน แต่ตอนนี้ตอนกลางวันน่ะ มีแค่ 5 โซนที่เปิดนะคะ เพราะโซน outdoor เขาจะเปิดเฉพาะตอนกลางคืนอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่นั่งข้างในกัน เดินมาถึงก็เห็นด้านหน้าเป็นที่นั่งจิบกาแฟนะจ๊ะ ระหว่างรอคิวแน่นก็มานั่งที่ร้านกาแฟก่อนนะ ร้านนี้ใหญ่มาก ที่นั่งฟินมากและก็มีพายเรือคายักฟรีด้วย ไปดูที่นั่งกันก่อนดีกว่า ฝั่งนี้ค่ะ อยู่ด้านหน้าเลยนะ เห็นไหมล่ะ บรรยากาศตกแต่งเขาเป็นไม้ทันสมัยใหม่ ที่นั่งทุกที่ต้องริมน้ำนะ ถ้าใครมีเด็กก็ ระวังกันด้วย นี่คือใต้หลังคามุงจากเป็นโซนที่1เลย ที่นั่งก็จะบรรยากาศน่ารักน่ารักโรแมนติก มีผ้าขาวๆมุง แล้วก็มีหลังคามุงจากให้บรรยากาศแบบว่าอบอุ่นสบายๆโรแมนติกเหมือนอยู่กลางทะเลจริงๆ นี่นะคะ มุมถ่ายรูปก็มีดอกไม้แห้ง ไม่เหมือนอยู่บางขุนเทียนพระราม2ตอนนี้เหมือนอยู่ทะเลที่หัวหินเลย เพราะว่าเหมือนอยู่ในรีสอร์ทสมัยใหม่ จริงๆนะ เดี๋ยวตามไปดูโซนต่อไปกัน ฝั่งขวาค่ะ เป็นห้องแอร์นะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้เราพามาดูห้องอาหารแบบ มีแอร์อยู่ตรงนี้เองนะคะ เป็นสถานที่จัด wedding ด้วย ตามมาเลย บรรยากาศดีไหม มาถ่ายรูป กันได้แบบฟินๆ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเหมือนอยู่ในกรงนก น่ารักมากๆเลยอะ ที่นั่งเยอะมาก แต่ตอนเนี้ย โต๊ะเต็ม ถึงขนาดรีวิวรอเลย ตรงนี้ก็จะริมน้ำหมดเลยนะ ไปดูต่อ มีเครื่องเล่นด้วยนะคะ พาเด็กๆมาเล่น ต่อไปโซนที่ 4 อันนี้จะเป็น ริมน้ำเหมือนกัน ใต้หลังคามุงจากแต่คือนั่งพื้น วัยรุ่นเพื่อนๆก็อาจจะชอบมานั่งชิลนั่งพื้นกัน ลองเข้าไปดูได้ ใหญ่มากๆ บอกเลยว่าพื้นที่เขาเยอะมาก มีข้างหลังอีก ตรงนี้เป็นโซนที่ 5 นะคะ โซนที่มานั่งทานริมน้ำของจริง อันนี้คืออยู่หลังสุดของร้านเลย แล้วก็มีลงไปนอนได้ มีหลายโต๊ะมาก โซนที่ 5 ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 2 แบบ ฝั่งนี้จะเป็นริมน้ำ อีกฝั่งหนึ่งเป็นโซนนั่งแบบศาลา ใช่เลย เยี่ยมมากๆ แต่ตอนนี้แดดแสบตามาก ที่นี่ก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ให้อาหารปลา แล้วก็มีพายเรือคายัก เราลองข้ามไปสะพานนั้นดูว่ามีอะไรหรือเปล่านะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่ให้พวกเราแวะถ่ายรูปกันชิคชิคคูลๆนะคะ จุดเด่นของร้านนี้ก็คือบันไดสีขาว แล้วก็มีจุดถ่ายรูปชิงช้าด้วย ถ่ายกับวิวต้นไม้สะพาน ใช่เลยอ่ะ ตอนดึกๆนะคะ บอกเลยว่าโรแมนติกมาก คู่รักต้องแวะมานั่งทาน ที่ร้านนี้นะคะ บรรยากาศเขาอันดับหนึ่งจริงๆ เขาจะมี โซนที่ 6 และ 7 นะคะ ก็อยู่ติดกันเป็น outdoor จะเปิดตอนกลางคืนนะคะ บรรยากาศดีๆ เพลงเพราะแล้วก็รสชาติอาหารเดี๋ยววันนี้ไปลองติดตามรีวิวของ Alice Lock Pao ดูว่าอาหารที่เราสั่งจะเด็ดแค่ไหนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโซนสุดท้ายที่ร้านธารทะเล โซนที่ 7 เป็น outdoor ตรงนี้ เป็นโต๊ะไม้สีสี ถ้าใครอยากจะมาดื่มนะคะ แล้วก็มีดนตรีสดอยู่บนเวทีตรงนี้เลย ต้องมาโซนที่ 7 เลย มีบาร์ด้วย ตอนนี้เรามาเลือกเมนูกันตื่นเต้นมากเลย ไม่รู้ว่าราคายังไงความสดยังไง รสชาติยังไง มาดูกัน หน้าแรกเปิดมาหมึกซาซิมิ กุ้งมังกรราคาแรงมาก มาจากภูเก็ต 4,900 ต่อกิโล นี่ เมื่อกี้ที่เราไปเห็นหน้าร้านเลยอะหมึกสดซาซิมิค่ะ signature เขาอะหอยสุราษฎร์เมนูยำเขาจะแบ่งเป็นนี่หน้านี้ เมนูแนะนำไข่ปลาช่อน ปูม้า ปูไข่ ยำไข่ โอโอ จักรจั่นค่ะ จากภูเก็ต เมนูแปลกๆร้านนี้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีผัดผักค่ะ ต้มแซ่บปลาทอด กุ้งแม่น้ำเผา กุ้งลายเสือเผา นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำก็มีค่ะ เรามาสั่งเมนูของเรากันเลยดีกว่า เราจะทานอะไรดีวันนี้ ราคาร้านนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้ารสชาติดีก็จานแรกของเราคือหมึกสดซาซิมิ มี 3 ไซส์นะคะ เริ่มที่ 250 300 แล้วก็ 500 เราเลือกแค่ตัวหนึ่งก่อน 250 ปลาอินทรีทอดน้ำปลาค่ะ มีทอดแล้ว เอาต้ม เดี๋ยวหาต้มก่อน ต้มยำโปแตก ข้าวผัดกุ้งจานเล็ก หอยแครงลวก เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอยากทานอะไรค่อยมาสั่งเพิ่ม เดี๋ยวไปรอติดตามกันเลยอลิสทำอะไรคะ ไม่ดูปิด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  จ้าเอ๋ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ มาแล้วค่ะ อาหารมาเร็วมากบริการก็ดีประทับใจ เมนูแรกคือปลาอินทรีทอดน้ำปลานะจ๊ะ มาตัวใหญ่มากเลยอะเดี๋ยวชิมก่อน หน้าตาผ่านเดี๋ยวดูรสชาติก่อนนะ อุ้ยเนื้อขาว ต้องสดแน่ๆ แต่กินก่อนถึงรู้นะ ไม่ผิดหวังที่มา สดจริงๆ จี๊ดค่ะ เมนู signature มาแล้ว ปลาหมึกสดซาซิมิ ปิดตาก่อนเพราะว่ามันสดยังดิ้นอยู่เลย หน้าตาเป็นงี้ค่ะ ใสๆ สดๆ ไม่ต้องไปถึงทะเล อันนี้กินแบบไม่จิ้มดูนะ มันดิ้นอ่ะ มันดิ้น ไม่รู้เลยว่าเป็นซาซิมิปลาหมึก เพราะว่า มันไม่มีความคาว ไม่มีกลิ่นปลาหมึก แล้วมันก็หนึบ แล้วมันก็หวาน เท่านั้นนะคะมากินอีกแบบก่อน คือเป็นอะไรที่แปลกใหม่ เพราะไม่เคยทานมาก่อน เขามีซอสวาซาบิ นี่นะ ถ้าสดคือใส ดูเทคนิคการกินแล้ว ต้องจิ้มวาซาบิ บอกเลยว่าถ้าใครไม่เคยกินต้องติดใจแน่เลย มันมีความหวาน หนุบ หนุบ ต้องมาลองนะคะ ปลาหมึกสดซาซิมิ หวานแล้วก็นุ่มหนึบไม่คาวเลยค่ะ เมนูต่อไปคือ ข้าวผัดกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ด้วย ได้เดี๋ยวแม่ให้กินปู อลิสเขาบอกว่าเขารอปู คุ้มนะเขาให้กุ้งตัวใหญ่เลย ข้าวผัดกุ้งเขามีไข่ปู แล้วก็มีเนื้อปู แล้วก็มีกุ้งด้วย มีไข่ปูแล้วก็ปูก้อน อยากกินเพลินเดี๋ยวหมด จานนี้ก็ผ่านค่ะ รสชาติไม่เค็ม ไม่จัดมาก ให้เด็กๆทาน เมนูต่อไปคือ หอยแครงลวก เมนูที่ใครๆมาก็ต้องสั่ง นี่ ให้เยอะมากมีไซส์เดียวนะ สดมากเห็นสีเปล่า ถ้าเราเห็นสีอย่างนี้คือสด ตอนนี้เหมือนอยู่ ทะเลหัวหิน หอยหวาน อาจจะเป็นวิธีลวกของเขา นิ่มไม่เด้ง เป็นหอยธรรมชาติ นุ่มลื่น แล้วก็หวานสด เยี่ยมมากๆ พอแห้งแล้วไปกินเมนูโป๊ะแตกกันบ้าง นี่มาดูนี่โป๊ะแตกคือยังไง โป๊ะแตกคือรวมทะเลทุกอย่าง ปลาหมึก มีกุ้งด้วย มีปลากระพงนะจ๊ะ โป๊ะแตกไม่เหมือนต้มยำเพราะว่าเขาจะใส่พริกแห้งเป็นหลักเห็นไหมคะ ตักไปน้ำลายก็จะหก กินปลาโป๊ะแตกอยู่ อันนี้ไม่ได้โม้นะคะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดกำลังดีครบรสมากๆ ปลากระพงก็สดค่ะ วันนี้เรากินกุ้งหอยปูปลากันครบเลยปลาหมึกด้วย จะขอตัวไปทานต่อนะคะ ถ้าใครอยากจะมากินอาหารทะเล ที่กรุงเทพต้องแวะมาที่ร้านธารทะเลบางขุนเทียนนะคะ เข้ามาไม่ลึกเลย แล้วก็ร้านโดดเด่นมาก บรรยากาศดีที่สุดในย่านนี้ confirm รสชาติอาหารเขาก็ผ่านนะคะสำคัญที่สุดคืออาหารทะเลต้องสด วันนี้ Alice Lock Pao ลาไปก่อนนะคะ ติดตามเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามให้นะคะแล้วเป็นกำลังใจที่อยู่ไปนะ